ดังๆเลยครับ ไปนะครับ ประธานในพิธีก็จะได้มอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ร่วมที่ 21 ถึงลำดับที่ 40 นะครับ
ชุมพรองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้รับการสนับสนุนความร่วมมือเป็นอย่างดีจากส่วนราชการต่างๆส่วนท้องถิ่นกลุ่มจิตอาสาโคกหนองนาโมเดลฐานการเรียนรู้พลังงานทดแทนฐานการเรียนรู้ครึ่งไร่คลายจนฐานการเรียนรู้ดินและปุ๋ยฐานการเรียนรู้คนและกลุ่มองค์กรต่างๆที่ร่วมกันพัฒนาพื้นที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา กล่าวให้โอวาท
ในเช้าวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาส มาร่วมในพิธีรับมอบ พื้นที่สาธารณะปอดเมืองแห่งใหม่ เพื่อเป็นของ ได้ปกติตลอดเวลา มีการดูแลรักษานะครับ และเชื่อว่าท่าน ทอดพระเนตรมาจากบนฟ้า ตามพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือพ่อของพ่อ และขอส่งมอบ
ขอบพระคุณพี่น้องค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะเราใช้หลักการเรียนในการขับเคลื่อนก็คือหลักการมีส่วนร่วมในการทุกอย่างเราได้รับต่างสุดท้ายไม่มีการสานต่อก็ถูกทิ้งร้างค่ะท่านคะทิ้งร้างแล้วก็ผุพังเสียงงบประมาณตามหลักหัวเนี่ยทรงมอบให้กับพี่น้องประชาชน ของพระองค์ท่านเนี่ยนำมาเป็นอุตสาหกรรมท่านมาเป็นประธานเปิดฐานให้นะคะนี่ค่ะท่านสสนะคะส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งเป็นของขวัญปีใหม่เราจะขับเคลื่อนแล้วก็ส่งมอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรให้ครบทั้ง9ฐานค่ะ9ฐาน วันนี้เราได้รับความเมตตาจาก พระครูโสภิตธรรมวาทีนะคะเจ้า
ร่วมประกอบพิธีสักการะพระพุทธเม ลักษณ์ในการเปิดเส้นทางศาสตร์พระราชาวิถีขอเรียนเชิญข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนชื่นชมยินดีด้วยครับแล้วก็เรียนเชิญประธานในพิธีครับได้แสดงสัญลักษณ์ในลำดับนี้แล้วก็
ได้เลยค่ะตันเลยค่ะ ตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อยค่ะ หน่อย
เส้นทางนะครับศาสตร์พระราชาวิถีนะครับ
ขออนุญาตเชิญกลุ่มได้ทำพิธีได้เลย
ดึงออกเลยค่ะดึงออกเลยดึงออกเลย โอเคป่ะคะโอเค
ราชการจังหวัดชุมพรนะคะด้านบนได้เลยนะคะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ก็จะเป็นในส่วนของ สวนไม้ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเชิญด้านนี้ค่ะแม่ค่ะเดี๋ยวมาใหม่นะเดี๋ยวพานายมาใหม่ ไหนอำเภอเมืองค่ะรับนายได้เลยค่ะไหนอำเภอเมืองค่ะฝั่งตรงข้ามเลยค่ะท่านคะ ค่ะกลุ่มต่อไปจะเป็นพลังสตรีอบจตำบลหาดตะไคร้นะคะ นายก ท่านนายกเทศบาลตำบลบางลึกค่ะมาช้างตาเทียบเรือไว้น่ารักมากๆค่ะท่านนายกนี่ก็มากับเพื่อน เป็นหินที่สวยงามจุดหนึ่งนะคะเพราะว่าด้านหลังเราจะมองเห็นสะพานชมกวางในวงกว้างนะคะ จะเห็นไปถึงเกาะชมนกชมไม้แล้วก็สะพานไม้เคียบ ขออนุญาต ด้านนี้ค่ะ Global House ค่ะขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยผู้เข้าร่วมพิธีก็ร่วม
ครับครับครับ standby ก่อนครับ
เรามา
ลำดับที่ 57 กลุ่มพลังสตรีตำบลเขาชัยราช
ทีมก็อย่างดีเลยเด็กเด็กมาจากฝางนี่